ไอ้เหี้ยเอ๊ย
กำลังไฮเลยแต่กี้กำลังลอยเลย
ขาดคำว่าบินนี่เออ
ไม่ ถามว่ากูขำตรงไหน กูขำตามอะไรเหี้ย
แดง
มึงก็เอาซะลอยเลย
อ๋อ
ฉันจะพาเธอลอย
เอาล่ะครับคำนี้ค่อนข้างยาวนะครับผม แต่ว่า ใครๆก็รู้ครับเพราะว่ามันอยู่ในอดีต มันร้องแปลนๆมันเป็นสัตว์
โอ้ พามัง พามังหายไปแล้ว
ไม่ใช่ขี่ช้างเหรอ
ชนิดหนึ่ง No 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 มันเป็น
เอ้ย
โอ้ยเจ้าวันเอาวะ
สัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์อะ
พาไม่มังก็หายไปเข้าไม่ได้อะทุกคน
มันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์สัตว์ในอดีตสัตว์ในอดีตสัตว์ในอดีต
เออ
แต่ตัวนี้แหละโจซางนี่แหละ
อะไรอะ
มันร้อง
ช้างแมมมอส ไม่ใช่
ไม่ได้
นี่มัน
บอกเลยออมถูกทางแล้ว สีแดงแล้วต้องเฉลยแล้วออมถูกทางแล้ว
แมมมอส
เฮ้ยมีคนตอบได้แล้ว
ฮอฮอ ฮอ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 ไม่ต้องมีคำว่าช้าง
แม่งมันเอา แม่งคำว่าช้างออกไปเหี้ยเหลือคำว่าแมมมอธ
งั้นกูเขียนคำว่ามอสผิดอยู่ดี
เออ
<laughs>
แก้มายังเนี่ย
จะว่าตาย
มานี่พะมัง
นี่มัน
เฮ้ยโทษโทษโทษ
นาน 30 วิ
แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ อ่าฮะ
อะไรอะ
เฮ้ย
แล้วก็
ไม้ลูกชิ้น
เอ๊ะ แม่มันไปห้องใหม่อ่ะ
อ้าว
ดังโง่ดังโง่อันเนี้ยดังโง่
เอาเข้านี่ไหมเข้า ไอ้นี่ไหมแก้ม
เดี๋ยวพี่ท็อปจะใส่สีแบบชมพูเขียวฟ้า
ไม่ใส่แล้วไอ้เหี้ย
เป็นดังโง่เลยพี่
เรื่องง
กูเหนื่อย กูเหนื่อย กูเหนื่อยกับก่อนหน้านี้ด้วย อ่ะให้สีนี้ไปแล้วกัน
อ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อปิ้ง
โอ้ร้านนี้แบบเครื่องซอสแน่นเลยนะพี่สีเข้มเลย
กูเหนื่อยกูขี้เกียจลงสีแล้วอะตอนนี้ เหนื่อยเหนื่อยจริงนะไอ้เหี้ยนั่งคิดกูก็เหนื่อยอะ
โอ้โหเอาอันนี้แล้วกันนะ คำถามคือกูจะวาดยังไงเนี่ย ลายลายอ่ะ
เอ้ยมาแล้ว
แต่ว่า นี่นะ นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวช่วยบอกเออ
ตัวแทนของพระจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองตือดือดือดือตือดือตือดือดือดือ
ไอเซเลอร์มูน
เออ Moonlight Sonata ไอ้เหี้ย
เออ ปวดหัว
เนี่ยมันบอกช่วงเวลานี้
เออ
เนี่ยตรงไม่ตรงตรงไหนเอาปากกามาวง
ปวดหัวไอ้เหี้ย ปวดหัว ไม่พี่ปวดหัวอันนี้ปวดหัวจริง กูเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยทุกเหนื่อยตั้งแต่เข้ามา
ตั้งแต่พี่ก้าวเท้ามาในเกมเชียนี่พี่ก็เหนื่อยแล้ว
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาแบบนี้ดีกว่า
ชัดเลยเราตักผ้าเมื่อกี้
เออ
<laughs>
โอ้โห
เชี่ยเอ้ยแปรงทาสีเหี้ย
ชัดเลย ไอ้นี่มันคือ Dragon Slayer
อืม
ดาบที่มันยาวไม่สุดนะ
อ้าว
นึกถึงไอ้มีมนั่นนะไทยไอ้
โอ้โห ดาบยักษ์ดาบใหญ่
มา
Final Fantasy กูลอยมาเลยไอ้เหี้ย
มา
มันยาวทะลุเฟรมมานี่เลย
เปล่า <chuckles> อยากจะรู้เป็น
โอ้โห
บ้าคลั่งมาก
นึกถึงไอ้มีมไอ้นั้นนะไอ้ที่ว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆถือดาบอันบะเอกอะ
ต้องมีที่ใส่ materia ด้วย
ใช่
จาโจ
โจ
อันนี้ก็มามีคนแน่ๆ
เฮ้ยโจไม่ได้มีมโจเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์
โจไม่อยู่หรือเปล่าวะ
โจไม่อยู่อ่ะ
โจ
โจไม่อยู่จริง
เอ้ยโจไม่อยู่เออเออเห็นมันเงียบไปตั้งแต่ตะกี้
โจโดนดาบแดกไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไงเมื่อกี้โจมันลอยออกนอกอวกาศไปแล้ว
โอ้โหบอกไว้เลยนะครับอันนี้คือสี่พยางค์นะครับ
สี่พยางค์
อีกแล้ว
ใช่ จะพยายามวาด อย่างสวยที่สุดเท่าที่จะวาดได้
มันเขียนยังไงวะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่แบบแรกที่มันนึกถึงทีมเลยอะ อะไร
เหมือนมีในหัวแต่แบบมันเขียนอย่างนี้เปล่าวะ ไม่ใช่มันต้องใช้คำว่าไอ้นั่นวะแป๊บนึง Google อีกรอบ Google อีกรอบดิ
เอ๊ะ และไอ้ตัวเหี้ยนี่แม่งเสือกมีเขาเสือกมีเขาด้วย
ว่าใช่อันเนี้ย
อันเนี้ยคือตรงตรงที่สุดแล้วอันนี้ไม่ได้บิดเลย
นี่ไงใช่จริงด้วย กูเขียนไม่เป็น
ไม่มีบิดตรงมาก
อะไรอ่ะ
ถ้าใบ้กว่านี้ก็อยู่ในหนังสือเรียนไทย
ๆเออเออ
โอเค
โอ้โห
ครับ
<chuckles> อะไรวะอะไรอะไรนินๆนะ
เด้ง ออกไปเติมน้ำแข็งแป๊บเดียวเด้งเลยเหรอ
อืม
เออมันเด็กไปแล้ว
อืม
มึงอดเห็นผลงาน masterpiece พี่เอกเลยแหละ
<laughs>
ทำไม่ทันเนาะ
นี่คือ
ไม่เป็นไรเพราะกูอัดจอไว้แล้วเดี๋ยวกูไป cap มาให้ดู
สุด <chuckles> สุดสาคร <chuckles>
เหี้ยเอ้ย
กูไม่เคยเก่งจริง
เหี้ย
เอ้าใช่ด้วย
ๆเออ
เฮ้ย
มีนอนหนูแล้วกันนะ แต่เกี่ยวข้องกันแน่
เขียนผิดเหรอ
นี่ไงนายกรัฐมนตรี มันต้องเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และดิจิตอล
อะไรอ่ะ <chuckles>
แน่ใจว่าเขียนไม่ผิดนะ
ๆเอ้า
นอนนอนไม่หลับ
พี่ว่า
ใจกระสับกระส่าย
เขาทำหน้าที่อะไรอ่ะ คนนี้เขาทำอะไรอ่ะไม่โต๊ะไม่เกี่ยวอ่ะ
มันเป็นรวมๆพี่มันไม่ใช่ชื่อตำแหน่งมันรวมเลย
พี่รู้จักอยู่คนนี้คนเดียวอ่ะ
พี่มาถูกทางแล้วแต่คือมันนับรวมๆอะ
อะไรอะ
โอ้การเมือง
บ้า
โอ้โ
ว่ะพี่
น่ะ
ฮ
รวมแบบ
อะไรวะ
เชี่ย
รวมกว้างเลยนักการเมืองเนี่ย
นอหนูเหมือนกันด้วย น้องนอนไม่หลับผิดตรงไหน
<laughs>
เขาเขาก็เหมือนกันนะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อันนี้อะไรกระดานดำอีกแล้วอ่ะ
กำลังจะบอกว่ากระดานดำ
ไม่ใช่ๆ
น่าจะเป็นกำแพง
เฮ้ย ทำไมมันเขียนไม่ตรงอะ เฮ้ย เฮ้ย ๆ เป็นไร
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เขียนไงวะ
โอ้ย
เป็นภาษา
ไม่ใช่เหรอ
คือเวลา
ไม่ออมพูดไป
อาทิตย์ส่องแสงงาม
ต้องทำด้วยกันอันเนี้ยกิจกรรมเนี่ย
เออค่ะ
แม่ชอบใช้ให้ไปทำไมอ่ะ
เออแม่ชอบใช้อะ
ไม่
ให้ไป ทำ
อ๋อ
สิ่งนั้น ที่
ล้างจาน
แล้วทำไมเขียนไม่
<chuckles>
มัน สามประโยค เออ
โอเค
สามพยางค์เออ ฮะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้แบบวาดแล้วรู้เลย
น่าจะยากนะ ร้องไห้ขนาดนี้
ไม่เคียงอยู่ประมาณนั้น
ขอคำใบ้หน่อยดิ
คำใบ้อะมากดยังไง
กดคำใบ้
เฮ้ย
ใส่เอเหรอ
อ๋อ
เอาไปอีกตัวไป
เก้
เชี่ยโจอ๋อเฉย เชี่ยอะไรวะเนี่ยตัดเอมาก่อนเหรอ
เกย์
เค
<chuckles>
เฮ้ยเขียนไงวะ
เกย์ <chuckles>
เขียนไม่ถูกอ่ะ
เขียนไงวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกษตรกรโอ้
เดี๋ยวนะ <unintelligible>
เอด
บอกแล้วว่าเกย์
เกษตรกร อ๋อเขียนอะไรผิดวะ
อย่าง อย่างเยอะ
<chuckles>
อ๋อเราเรือหายไปตวง
<laughs>
ของ
นี่มันมีอะไรกับอะไรวะเกษตรกรกับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ซาลาเปา
ลืมไปแล้ว
จบ แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ย นี่มัน
สักอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้
ปาแล้วก็ตีเอาไม้มาตี
ใช่ เบสบอลใช่ไหมพี่
ใช่ครับถูกต้อง <chuckles>
มันจะปาหัวมึงนี่แหละ
โฮมรันเลยพี่
บ้าอะไรนี่กูตอบไม่ถูกเลยงั้นเหรอ
อะไรอะ
อ๋อไม่ใช่เพิ่งเข้ามานี่หว่าถูกไหม
ใช่ใช่แต้มมึงหายด้วยนะตอนมึงเด้งไปอ่ะ
ตกใจนึกว่าตอบไม่ถูกมั้ง
นอกจากแต้มที่หาย
เออจบไม่อยู่
กูไป
แล้วถ้วยก็หายด้วย
กูพยายามกูไปทะเลาะกับไอ้นี่อยู่ไอ้เหี้ยกูไปทะเลาะกับน้ำแข็ง
อ่า
น้ำแข็งที่กูแช่ไว้อยู่
อ้าว
อ๋อ คุโรโกะ
ไอโจแม่ง
อะไรอ่ะ
บาสเกต
นักบินอวกาศเนี่ย
<laughs> บินอวกาศ
ตกหลุมรักกับนักบินอวกาศเอ้ยมีแขนขาด้วย
ไทยไม่วาดห่วงด้วยจะได้อันเนี้ยง่าย
อ่ะ
โอ้โหเขียนซะเต็มยศบาสเกตบอล
ไม่ ตอนแรกกูจะวาดตัวนะ
<laughs> ลูกบาศก์วิ่งอย่างสั้น
ไม่ตอนแรกกูจะวาดตัวอยู่ แล้วไอ้ก้อนๆนั่นแหละ รู้กันดี
ๆอ๋อ
อือหือ
มาแล้วเริ่มแล้วเริ่มลำ
พี่
<laughs> ขึ้นมุมอย่างนี้คือเริ่มลำ
จะไม่ใบ้ พี่จะไม่ใบ้มาก
เขาเรียกอะไรวะ
บอกอ่ะอาหารอาหารอาหาร
เฮ้ยไม่ใช่เขียนอย่างนี้เหรอ
ก็จะมีเส้นแล้วก็มีกะหล่ำ
ขอ Google เลยแล้วกันนะนึกเขียนไม่เป็น
อะไรวะ
มีกะหล่ำ
อ๋อเดี๋ยวนะ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้เสิร์ชมาเจอเป็นไปได้
มันมีกะหล่ำแล้วมันก็ต้องมี
มัน <chuckles> มันสี
กะหล่ำแล้วก็ต้องมีไข่แดงอยู่
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้ยไข่ขาวกับไข่แดง
ต้อง นี่ไงเออมันต้องอย่างนี้
ไอ้พวกอ่อน
แล้วก็มีหมูหมูเป็นชั้น
มาถูกทางนะแต่แบบ
อะไรวะ
ๆอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
พี่ไม่วาดตะหลิวไปด้วยอะตะหลิวที่ใช้ผัดอะ เออ
อันนั้นก็จะเป็น
พี่ดูที่ผมทายพี่
อ๋อเต็มยศ
เดี๋ยว
ผมทายไปเยอะมากเลยพี่
เส้นโซบะ
ต้องการเต็มยศ
โซบะเย็
โซบะโร
คราวที่แล้วคุณตอบบาสเกตบอลทำไมไม่
นราเมง
โซบะสุดเฮ้ยเดี๋ยวโซเน่487
ถูก ยากิโซบะ
<laughs>
<laughs>
อะไรอ่ะ ไม่ใช่คุกเราเป็นอะไรอ่ะ
ถนนเชื่อมกัน
<laughs>
คดี
อ๋อ
ฆาตกรรมในห้องปิดตาย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
โอ้โหแม่งมันคือที่จดข้อสอบที่จดโพยข้อสอบเวลาเรานึกไม่ออกอ่ะเราจะมองตรงนั้น
มันคือคดีฆาตกรรมในห้องปิดตาย
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ
เหี้ย
เออ
ดื้อดื้อดื้อ
โอ้โหฟ้าหลังคา
เออโคนัน
จะบ้าตาย
แดงเลย แดงแดงเลยพี่น้องพี่ท็อปเอ้ย
เออ ใครไม่นันโคนัน
เคยไม่ทันแต่โคนันนะครับ
นะ
ไอ
<laughs>
ออมจะเอาออนไม่ได้เนี่ย <laughs> คิดว่า
อ่าฮะ
เชียววะเนี่ย
แป๊บหนึ่งวาดก่อนไม่ค่อยเก่งเรื่องวาด
สีเหลืองไม่ก็แดงไง
เครื่องดูดฝิ่น
ยากิโซบะยากิโซบะ
อ๋อ
ยากิโซบะ
เอ้ย
<chuckles>
เอ้า โอเคชัดเลยตรงตัว
เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ
อุ้ย กูอัด
มันอย่างนี้นี่เอง
ชัดเลย เนี่ยโชริวเคนเนี่ย
และไอ้ออมแม่ง
โอ
ไอ้ออมแม่งมองออกเลยนะเนี่ย
้ย
อะไรอะ
ตอนแรกพี่นึกว่าพระ
คุณเขาเลยน้ำใจ
ตอนแรกนึกว่าพระ
ใช่ ไอ้อะไรวะจิโซจิโซหรืออะไรเขาเรียกอะไรวะพระที่อยู่ข้างๆถนนน่ะ
อ้าว ต้น <chuckles> ต้น
ต่อย
อ้าวแต่ตะกี้ดวงตาเหรอนึกว่าหัวนม
ใครตอบตอน ใครตอบตอน
<laughs>
กูว่าเวลาที่เจอผม
ออนไม่ได้ออนไม่ได้ <laughs> เอาออนไม่ได้
ที่เราเนี่ย
เฮ้ย
ทำไม น้องปากกากูหายไปไหนวะเนี่ย อยากวาดให้ไวมันจะได้ นี้สักหน่อย
เออกูถูกแล้วเจ๊
เฮ้ย
เขียนผิดเหรอ
อ๋อมันต้องมีคำนี้ด้วยใช่แน่เลย จริงๆด้วย
หรือว่า
แม่งขึ้นตอบถูกตอบถูก
รู้ว่าเสี่ยงแต่คง
เฮ้ย
ต้องคบ
กระถางเลยวะ
นี่
มีแค่สองอย่างอ่ะ
อ๋อไม่ต้นไม้ก็ดอกไม้สินะโอเค
กระถางแมมมอธ
เมื่อกี้พิมพ์ดอกไม้ไปแล้วไม่ได้ไง
พี่นั่งพิมพ์ต้นไม้ต้นไม้ดอกไม้ต้นไม้
โอ้โห
อ๋อกระถาง
เอานี้แล้วกัน แต่อันเนี้ยเราวาดแบบสร้างสรรค์ได้
เฮ้ย
เออ
โอ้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 
อ๋อ
อ๋อ
พอเป็นที่หนึ่งอยากเป็นหัวถิว
มันเป็น
หัวถิว
ไม่ทันแล้วแหละ
ไปแล้วแล้วไปแล้ว
เขียนผิด เข็มทิศเข็ม
ข้างล่างนี่ตัวอะไรนะนึกก่อน
ไม่วาดไอทิศ ก็เอาพระมาชี้ที่เข็มของมัน
<coughs>
เย้แต่พี่ต้องพักแล้วอ่ะ
เฮ้ยแชมป์สองสมัยว่าเหี้ย
เนี่ย สมชื่อเลยกูเล่นเป็นละอะไรเงี้ย
<chuckles>